รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมวันนี้ให้เจ้าคนเด็กนั่งเลยอะนั่งเลยอะ
วันนี้มาอยู่งานมอเตอร์โชว์
อือฮึใช่
แล้วก็ทุกครั้งที่มางานมอเตอร์โชว์ก็จะมีในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์แล้วพอรู้ถึงรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาฮาร์เลย์ก่อน
มาเลยอันดับแรก
วันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะฮาร์เลย์เนี่ยในงานนี้ไฮไลท์น่าจะเป็นตัว
แพนอเมริกา
Pan America เป็น adventure รุ่นแรกของฮาร์เลย์คือถ้าชอบมอเตอร์ไซค์ต้องคิดถึงฮาร์เลย์
ถ้าฮาร์เลย์ต้อง
คิดถึงฮาร์เลย์ต้อง AS Harley Davidson
อ่าอือฮึ
อ้าวเดี๋ยวข้างหลังเขาชุลมุนอยู่เอาว่าเรามาเริ่มที่บูธเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวให้เก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูก็แล้วกันเพราะวันนี้
ตอนนี้ ยังไงมาดูของจริงแล้วกัน
แล้ววันนี้วันที่ถ่ายเทปเนี่ยเมื่อยจริงๆขับ AMG GTR มา 7-8 วันแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
น่าสงสารน่าสงสาร
น่าสงสาร
เอาว่าใครมางานมอเตอร์โชว์แวะมาที่ฮาร์เลย์แล้วเดี๋ยวหนึ่งเตรียมตัวให้พร้อมหนึ่งแต่งตัวแบบ GS ก็ได้หนึ่งเชื่อพี่
ครับ
พี่ขี่ยี่ห้ออะไรพี่ก็แต่งฮาร์เลย์
อ๋อ
นั้นหนึ่งขี่ Pan America หนึ่งอย่าไปคิดว่าหนึ่งจะต้องซื้ออุปกรณ์เพื่อขี่ Pan America แล้วเดี๋ยวเอางั้นนี้ผมบอกรอดูเลยเดี๋ยว
อ๋อ
Pan America มาจะชวนหนึ่งมาขี่แล้วดูดิว่าราคา accessory ถึงแสนเหมือน GS ป่ะ เดี๋ยวรอดู
ตายตายตาย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบูธอื่นต่อไป
อันนี้มาอยู่สายแนว adventure
เฮ้ยแลกที่กันว่ะ
ทำไม
อ๋อคนใช้คนใช้
นี่เขาลูกค้าตัวจริง
ไม่แต่ผมแบบใช้เป็น street use ไงไม่ได้แบบเอาไปแต่งอะไรมากมายใช้เดิมๆเพราะว่าอย่างเลยมันประหยัดมันค่าบำรุงรักษามันไม่แพงโอ้จากใช้รถใหญ่มาก็รู้อยู่ค่าถ่ายน้ำมันค่านู่นค่านี่เท่าไหร่นี่ถ่ายน้ำมันไม่กี่ร้อยบาทใช่ไหมเมียยิ้ม
เหรอ เกียร์ออโต้ขี่สบาย
เออ
X ADV ป่ะ
อันนี้ ADV อันนี้150
แล้วถ้า X อ่ะ
XADV 750เห็นไหมคันนี้ก็โหแต่คันนี้ดูแต่งท่วมเหมือนกันนะเนี่ยอันนั้นคือตัวเดิมๆสีใหม่เขาเป็นสีดำด้านโลโก้ทองแม็กทองใช่ไหมอันนี้ก็แต่งแบบสไตล์ adventure หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกันล้มใช่ไหมมีกันไฟมีเพิ่มไฟสปอตไลท์อันนี้จริงๆอะสายท่องเที่ยวหรือสายแบบขี่รถยาวๆต้องมีนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่แบบว่า มีเดิมๆอยู่แล้วอยากแต่ง
มานี่ดีกว่า
ไปเนี่ยไปไหนไม่ใช่สายเขาเหรอเฮ้ยอันเนี้ยรายการเราจะมีโอกาสได้ลองไหม
ไอเนี้ยมันจะนึกถึงนี่เว้ยนึกถึงตอน
โอ้ยอันนี้ตัวแรง
ไม่นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ เพราะว่าณเดชน์อะน้าเดชน์คือพัฒนเดชคุณพ่อผมเนี่ยก็ทำทีม
น้าเดช
enduro แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแบบไซส์ย่อมเยาลงมาหน่อย
สายยมาอันนี้ก็
ใช่ป่ะ
450 RL
แต่พวกรถ enduro ส่วนใหญ่ก็ต้อง 400 ซีซีนะใช่ไหม
2 จังหวะอันนี้ 4จังหวะ
ต้องมีแรงต้องมีแรงใช่
ใช่ป่ะ torque ไม่งั้น torque ไม่พอเนาะ
อันนี้คือตัวแรงสุดของเขาตอนนี้
ใช่
450 ราคาก็แรงนะ300,000กว่า
ก็
300,000
อันนี้มันต้องแบบว่าเป็นแนวแบบแมนๆหน่อยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เริ่มหันมาขี่ทรงนี้กันเยอะขึ้นเพราะมันเป็นแนวท่องเที่ยวอีกแนวหนึ่งไง
แต่สายเนี้ยจริง
นะ
มันก็จะมีเสน่ห์ของมันอีกแบบหนึ่ง
เสน่ห์แบบ
คือเหมือนประเภทอะไรเหมือนพวกแบบรถออฟโรดนะ
แล้วพวกนี้แปลกนะไม่เลอะถ้าขี่แล้วไม่เลอะตัวไม่เลอะมันไม่สุดไม่มีความ
ไม่มันไม่ได้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์
มันต้องมีแบบโคลนหน่อยๆถ้ามีโอกาสนะเราถ้าเราได้รถมาเราจะให้หนึ่งลุยเดี่ยว
เฮ้ยนี่มันแต่มันทางหนึ่งจริงว่ะ
นะ มาทางเขาไม่จริงนะหลายๆคนก็จะว่าทำไมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันต้องเปลี่ยนชุด
ไม่ถึง เออทำไมอ่ะ
เพราะชุดมันไม่ได้นะคุณอย่างเงี้ยใส่ทัวริงมันก็ไม่ใช่ไหม
มันก็ได้ครับแต่คือใส่จริงๆใส่อะไรก็ได้แหละถ้ามันเราปลอดภัยอ่ะ
เออที่สำคัญ
ใส่อะไรก็ได้
คืออย่าไปคิดเรื่องเท่เรื่องสวยอะไรงามอะไรนี่ไว้ทีหลัง
เออ เออ
ใช่
ใส่อะไรก็ได้ที่มันปลอดภัยก่อน
ใช่
เออ
ถ้าเราไม่มีแต่เราก็ไปหาที่มันเหมาะกับเราแล้วก็ปลอดภัยก็โอเค
นี่สำคัญ อาจจะไม่ต้องแบบว่าแบรนด์ที่มันแพงมากอะไรเอาว่า
ตาม
safety มาก่อนตาม budget ของเราที่เรา
ใช่
อ่าอ่า
มี เนาะ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888
สนับสนุนโดยนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ เป็นไง
อันนี้พามาบ้านเขา
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้โหนี่
บ้านผมเองเชิญครับ
อธิบายเลย
<laughs> มันคืออันนี้มันคือ ถ้าเกิดคนที่แบบชอบเดินทางเป็นเต็นท์ท่องเที่ยวอ่ะเราก็เห็นเหมือนเต็นท์ตอนเราไปเรียนเล็กๆนอนอย่างนี้อันนี้มันเต็นท์ยังไงเนี่ย
เออ ใช่
คือถ้าเราเดี๋ยวเนี้ย
อ่า
คนเขาชอบออกไป camping เขาอะไรเราไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้
ถูก
เพราะฉะนั้นเราอยากไปเที่ยวข้างนอกแต่เราอยากมีทุกอย่างบนบ้าน
อ๋อ
อยู่ในเนี้ย
เวลาขนก็ต้องขนไปทั้งบ้าน
ก็เลย
ใช่เวลาขนนี่คือย้ายบ้านเหรอ
<laughs> โอ้
แม่งท้อว่ะ
คือคือจริงๆแล้วพวกเนี้ยมันก็คือพับม้วนพับเก็บไม่ได้แบบใหญ่โตอลังการมากใช่ไหม
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเอาขึ้นรถกระบะไปคันเดียวพันพอไหม
พอครับ
พอไหม
พอ
ไปเดี๋ยวซื้อวีคอร์สใหม่มาอีกคัน
อ่า
โอ้โห
ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ
นี่
ใช่ใช่ครับ
สำหรับคนที่แบบแนว
อ๋อนี่มันเป็นแบบข้างในมันเป็นที่นอนเลยเหรอ
โอ้นี่พี่
ใช่ป่ะ อ๋อเป็น
อันนี้มันต้องไปแบบที่เย็นๆหน่อยนะแต่เขาก็มีพัดลมให้นะ
นี่ มีพัดลมได้เตียงนอนสองฝั่งเขาเดี๋ยวนี้เขาจัดกันสวยงาม
ได้ feel พักผ่อนจริงๆมันต้องมีแบบเต็นท์ห้องน้ำเต็นท์อะไรอีกนะถ้าแบบว่าที่ที่เรากางเต็นท์มันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ให้
ใช่อ่ะเดี๋ยวไว้ลองดูสักครั้งหนึ่ง
<laughs> มาถึงแนว adventure นี่
มันสายของเราชัด
สายของเรา เสียบอมนี่ขอชิงก่อนเลย
ๆลาก่อน
ลาก่อน
<laughs>
ของเขาตอนนี้ไปคลุกอยู่กับบูธฮาร์เลย์เขาว่าปล่อยเขาครับอันนี้เราก็มาอยู่ในบูธของ
อ่า
KTM ซึ่ง KTM เนี่ยมันเป็นบูธที่ถ้าหลายๆคน นึกถึง KTM นะอย่างผมนึกถึงความแรง
อืม
ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเล็กแต่สเปคเขาใหญ่อ่ะ
อ่า
ใช่ไหมคือด้วย CC เขา ตอนก่อนหน้านี้เราจะสัมผัสตัว200 390
อืม
ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัวใหญ่ๆเขาเลยเนี่ยมันก็จะเป็น เนี่ยทรงประมาณอย่างเงี้ย
อืม
อย่างคนหนึ่ง
ใช่อันเนี้ยคือสีของ KTM เนี่ยถูกใจผมมากเลยสีส้มเนี่ยผมนี่ชอบสีส้มมาตั้งแต่คันแรกเลย
ส้มเลยเหรอ อย่าบอกนะกลับไปจะเปลี่ยน GS เป็นสีส้ม
โอ้ใช่ซูซูฮายาเมื่อก่อนผมก็สีส้ม
นะเอาจริงนี่
ใช่ชอบมากเลย
โอ้โห
สีส้มเนี่ยใส่อาจจะต้องโดนสักคัน
นะ มันเป็นเอกลักษณ์เขาใช่ไหมส้มดำนี่ต้องนึกถึง KTM เลย
ใช่ส้มดำนี่นึกถึง KTM ได้เลย
นะแล้ว feel การขี่มัน เขาบอกเขาเน้นสนุกแต่ว่าคอนเซ็ปต์เขาคือ ready to race คือพร้อมรบตลอดอ่ะ
อ่า คือพร้อมรบตลอดคือ KTM เนี่ยรถเขาเนี่ยนะ
อืม
คือถ้าเทียบกับ ค่ายที่เป็นลูกสูบนอน
อ่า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 
อ่า คือผมเคยไปเทียบกับเพื่อนเนี่ย คือเพื่อนไปได้แต่ผมไปไม่ได้ไง
<laughs> ใช่ไหม
มัน
มัน พละกำลังเขาเยอะกว่า
ด้วยความที่ พละกำลังเขาเยอะกว่ารถเขาเบากว่าระบบขับเคลื่อนก็เป็นโซ่
อืม อืม อืม
ใช่ไหมมันก็เวลาให้แรงเนี่ยมันเต็มที่เวลาทีนี้เวลา
อืม
ลูกสูบดีไซน์ที่เขาออกแบบไว้ในแนวของเขาเนี่ย
อืม อ่า
ตัวรถมันเบากว่าในช่วงบน
อ๋อ
อ่า มันก็บังคับยืนขี่อะไรอย่างเงี้ย
ไง
คือถ้าจะลุยจริงๆอ่ะ
อืม
ต้องยี่ห้อนี้เลย
ต้องอันนี้เลยใช่ไหม
ต้อง KTM
นั่นเดี๋ยวเราก็เลยพามาดูว่าเป็นแบบแนว
คือ
adventure
ใช่
ถ้าตัวเล็กหน่อยก็จะเป็นตัวนี้
390 คน
390 Adventure
ระดับเริ่มต้นหน่อยอยากลองขี่ใน Adventure เนี่ยมา 390 ได้
อันนี้ได้เลยในกรุงเทพแบบน้ำท่วมเหมาะมาก
ใช่ นั่งสบายไม่สูงมาก
เอาอะไรเอากล่องข้าวออกก่อน
เก็บของเอากล่องข้าวไปทานอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้
เอาเหรอ แล้วก็ลองมาก็จะเป็นตัว 790 Adventure Adventure กับ
ใช่ครับใช่ครับ
R เนี่ย
Adventure R
ที่เราดูราคาเนี่ยมันก็แตกต่างอยู่อันนี้ 479 800อันนู้น
อ่า
519 800
อ่า
แตกต่างกันยังไงเนี่ยน้องรู้ไหมครับ
แต่
โอเคครับ
อ๋อโอ้โหโอเคเลยพี่ <laughs> คือไอตัว R เนี่ยมัน
เออ
ด้วยความมันลุยมากกว่าโช้คอะไรอย่างเงี้ย ความสูงมันเยอะกว่า
อ๋อเอ้ยเออ
มันพร้อมลุยมากกว่านะ
พร้อมลุยมากกว่าอันนี้ยังตัวเตี้ยๆหน่อยเหมือนม้าแคระ
อ่า ใช่
แต่ว่าชุดแต่งเขาเต็มนะมี Touratech มีการ์ดแฮนด์มีกล่องหลังให้
มีกล่อง
แต่นั้นได้โช้คหน้า WP นะ
แต่นี้ราคามันมาพร้อมแพ็กเกจด้วยไหมพี่
โอ้เออใช่พร้อมชุดแต่งเขาเลยเอ้ยไม่ชุดแต่งอีก70,000 กว่าบาท
อ๋อซื้อต่างหาก
ซื้อต่างหาก
แต่เขาแต่งมาให้แล้วอยากได้แบบนี้สั่งได้เลย
แต่ด้วย ทรงผมนะผมคิดว่าแนว adventure มันต้องมีความสูงกว่านี้หน่อยนึง อันนี้มันยังดู
อ่า หมายถึง clearance ด้านล่างใช่ไหมครับ
clearance ด้านล่างเพราะว่า เราลุยแล้ววันนี้ไป
ไม่เป็นไรคือเราที่เราขี่เรารู้สึก comfort ก่อน
ขาถึง
ขาถึง
ไม่ต้องบัลเล่มากนะเออ
มั่นใจก่อนใช่ ไอ้ลุยมากถ้ามันมากไปก็ไม่ต้องไปก็ได้ไปทางอื่น <laughs> ไปทางอื่นแทน
เอาเหรอ
นะเอาที่เราสบายใจไปอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งราคาแล้วก็รูปทรง
เออ เหรอ ใช่ไหมส่วนอันนู้นก็จะเป็นแบบแนวมันๆหน่อย
นะครับ
อันนี้ผมว่ามันน่าจะไปในทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เป็นแบบออฟโรดอ่ะมันจะเป็นแนวเขาเรียกอะไรนะ
นะ อันนี้นี่พี่ดูรูปนี่พี่ดูรูปของตัว R นี่กับรูป
โอ้โห อันนี้กลายเป็นแนว
ของ Adventure นั่น
touring กว่า
touring กว่าเหมาะบนรถนี่ขึ้นไปบนแกรนด์แคนยอนเลยมั้งเนี่ย
อันนี้ลุยกว่า นี่ครับอันนี้คือ รวมๆแล้วก็จะมีตัวเล็กของเขาน่าจะเป็นแนว racing จะเป็นตัว RC
RC 390
ใช่ไหมจะเป็นตัวสายหมอบซิ่งๆหน่อยนะอันนี้ราคาไม่แพงแล้ว 200,000 ได้ไหม 200,000 ได้ไหม
ครับ
199,000
199,000 ก็ทำราคาได้ดีนะครับก็ใครที่ยังไม่มั่นใจ
คุณก็มี
คิดว่า KTM ทำไมเปลี่ยนผู้แทนจำหน่ายไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่า
ใช่ใช่
Volume เนี่ยเขาทำตลาดได้ดีมากแล้วเขาก็มั่นใจที่จะไปกับคนไทย นะเขามีหลายยี่ห้อเลยที่เขาเข้ามาพร้อมๆกัน
นะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เราคงจะได้สัมผัสกับ
นะ
KTM เต็มๆแต่ตัว พี่น้องร่วมค่ายเขาก็จะมี Bajaj เดี๋ยวเราไปดู Bajaj ดีกว่าไป
บาจาร์นี่อ่ะ เป็นขายหลักๆอยู่ในอินเดีย
ขายดีที่สุดในอินเดีย
ขายดีสุดในอินเดีย คือ
<laughs> เป็นรถเขาเรียกอะไรเป็นรถประจำชาติ ใช่ไหม
ผมว่ามันต้องมีอะไรที่ดีนะ
เท่าที่ไป
เราอาจจะยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจความเป็น DNA ของเขาว่าจริงๆแล้ว
ใช่
feeling ของเขามันเป็นยังไงแต่ด้วยการที่เราเอามาลองวันนั้นมีอยู่ครั้งที่เราเอาตัว Bajaj มาลองเนี่ย มันก็เป็นรถที่ รอบต้องเล่นรอบปลายอ่ะ รอบต้นเขาจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
อืม อืม
เราตอนนั้นเราเอาตัวนี้มา ตัวเล็ก ตัวนี้2ตัวนี้ที่เราเอามาลองกันแต่ว่าตัว นี่250ยังไม่ได้เอามาเราตัวดีตัวโดมิเน่400
อืม แต่ผมว่ารถบาจาร์เนี่ยมันต้องทนมากแน่เลยพี่
นะ นะ
เพราะว่าด้วยภูมิประเทศ ของต้นกำเนิดเขาเนี่ย
โหด้วย สภาพภูมิอากาศสภาพพื้นผิวถนน
ใช่
นะของเขานี่น่าจะแบบว่า
นะ
ดู ทนทานทนมือทนทาน
อืม
พอๆกับอีกค่ายนึงที่มาจากของเขาก็คือเจ้า Royal Enfield ที่แบบว่า
Royal Enfield
นะ ก็มาจากส่งมันคิดว่าน่าจะพื้นฐานมีความคงทนอยู่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ผมว่าโครงสร้างเขาเนี่ยหายห่วงได้เลยไม่ต้องห่วงเลย
นะ หายห่วง แต่ว่าต้องดูกันยาวๆว่าทางบูมเนี่ย
อืม
เขาจะสร้างความมั่นใจให้พี่น้องชาวไทยได้ขนาดไหน นะในการที่จะไปแย่งชิงตลาด
อืม
รถเขาเรียกว่ารถประมาณแบบไซส์เล็กๆไม่เกิน400 ซีซีเนี่ย ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็โหคนขี่เยอะนะขี่เยอะมาก
มีเยอะนะโอ้ 80%นะพี่นะ
80% เยอะเยอะอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ดูว่าในบูธเขามีอะไรกันบ้างครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
อันนี้ เราอยู่กับหน้ารถซึ่งหลายๆคนก็ใฝ่ฝัน
ใช่
สำหรับคนที่ชอบเที่ยว
ใช่
อันเนี้ยผมแทบจะไม่มีความรู้เลยว่ามันคืออะไรอย่างคุณเนี่ยเห็นโลกกว้างมามากกว่าผมในเชิงท่องเที่ยวในเชิงท่องเที่ยวในเชิง
อ่า อ๋อ อ๋อไม่ใช่อายุใช่ไหมครับโอเค
ไม่ใช่ ในเชิงท่องเที่ยวในช่วงแคมปิ้งอะไรเงี้ยเห็นรถอีกเห็นมุมมองของโลกอีกฟากหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง
อ่า ครับ อืม อืมคือถ้าอยากไปให้สุดเนี่ย
อืม
รถบ้าน
รถบ้านเลย
จบเลย
รถบ้านเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นลาก
อ่า มันจะเป็นลากมันก็จะมีข้อจำกัดคือความเร็วและการที่จะขับไปในทิศที่พื้นที่ที่มันทุรกันดารหน่อยมันก็จะลำบาก
อันนั้น อืม อืม
แต่อย่างเงี้ย
อืมอย่างเงี้ย
แบกไปเลยด้วยสี่ล้อ
คือ คือง่ายๆคือบ้านหลังหนึ่ง
ใช่ทุกอย่างมีหมด
อืม
อาบน้ำทำอาหารเตียงนอน
อืม อืม
พอจอดเสร็จนี่มีออนนิ่งออกมาตั้งเป็นหลังคา
อืม
ออกมาแคมปิ้ง
คือ เราจะไปไหนก็ได้ถ้าที่ตรงนั้นมันถ้ามันไม่มีไฟเออ
เครื่องปั่นไฟก็มี
อือหือ คือ
แค่นี้ก็จบละแอร์ก็มี แอร์ก็มี
คือครบเลย
ครบๆเลยคือต่างประเทศเนี่ยเขาชอบมากเลยเวลาเดินทางอย่างเงี้ยข้ามรัฐข้ามอะไรไปเขาขับไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม เฮ้ย
ไปพักเอาตามอุทยาน
มีตังค์ก็จองโรงแรมไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องใช้ตังค์เติมน้ำปั่นไฟ
<laughs> อ๋อเลย
ใช
แต่นี่มันคือต้องแบบว่าคนที่แบบพักโรงแรมมาจนเบื่อแล้ว
่ หรืออาจจะอยากหาประสบการณ์
อืม
ดูแลตัวเอง
อืม
ตลอดทาง
อืม
นะขับไปแบบนั่งกับ family ไป
อ๋ออันนี้มัน
อ่า
แนวแบบครอบครัวสำหรับ
อ่า
แคมปิ้งก็ได้ไม่ต้อง
คืออย่างนี้ ใช่คนเวลาแบบเที่ยวอ่ะเราขับไปเฮ้ยเราอยากนอนที่เนี่ย
ก็จอด
ถ้าพี่ไม่มีอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเช็คโรงแรมก่อนนะแถวนี้
อ๋อบางทีแล้วคือเข้าใจบางทีเราขี่มอไซค์ไปหรือแบบขับรถไปแล้วแบบโหที่ตรงนี้มันสวยอ่ะ
ใช่ ใช่พี่จอดเลยริมเขา
ใช่ไหม เออเอออันนี้ดีอันนี้เอออันนี้ดี
หาจุดนอนนอนเลย
ใช่ไหม แน่
แต่ไม่ใช่ไม่ไปบุกรุกเขานะหาที่ที่แบบเป็นสาธารณะ
นะ ศาสนาแบบเออเหมือนถ้าเราไม่น่าอาจจะต้องขออนุญาต
อ่า ใช่ต้องขออนุญาตให้ถูกต้อง
นิดนึงว่าเป็นยังไง อืม
เนี่ยครับก็เป็นข้อดีของรถ
นะครับ
Motoring Home แบบนี้
มาตรงนี้ ครับผมเป็นไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ ทางสายมอไซค์เนี่ยเราก็ไม่ได้มีแต่มอไซค์อย่างเดียวแล้วเราก็เริ่มไปแบบแนว
อ่า
camping
อ่า
แนว glamping บ้างใช่ไหมมันมีทั้ง
อ๋อ
camping ทั้ง glamping
ใช่มันเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ของคนนะทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์
เป็นไลฟ์สไตล์คนมากขึ้น
มาเดี๋ยวนี้ก็มี camping อะไรมาด้วยรวมๆกันไปด้วยกัน
ใช่มีแคมปิ้งนะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ ติดตามมาได้ถ้าเกิดคนที่แบบว่าไม่ได้ดูทีวีนะครับก็สายโซเชียลเนี่ยก็จะมีทั้ง YouTube นะครับมีทั้งเพจได้ไลน์ไงก็ไปกดไลค์กดแชร์แต่ถ้าเกิดว่าเดินงานนี้ยังไม่มันเนี่ย ต้องอีกงานนะสิ้นปี
สิ้นปีก็งานใหญ่งานหนึ่ง
งานหนึ่งนะถ้างานนี้ยังแบบว่ายังไม่จุใจเดี๋ยวไปรอใช้เงินปลายปีเนี่ยรับรองว่างานนั้นจะมีอลังการยังไงเนี่ยต้องติดตาม
อ่าใช่ครับรายการนี้เราก็ยึดแล้วนะพี่สองคน
นะ ยืนสองคน
ก็เป็นของเราเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยเขาไปสิงกับฮาร์เลย์อย่างเดียวนะครับก็วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
อ่าครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888